สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงอ่อนนะคะ ชื่อจริงชื่อนางวาสนาศิลปชัย มาจากสุพรรณบุรีค่ะ รู้สึกดี รู้สึกปลาบปลื้มอะ คือประทับใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่นี่ด้วยตลอดจนพวกแม่ชีอย่างเงี้ยนะคะ ให้คำแนะนำที่ดี คือเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีและก็ง่าย อยากให้คนมาปฏิบัติกันเยอะๆค่ะ ตอนที่เดินนะ ขาไปไม่ได้เลย 2-3 วันแรกนะ พอมามีอยู่คืนนึงต้องไปนั่งเก้าอี้ แล้วอีกวันหนึ่งก็กลับไปนั่งที่เก่าได้ ไปนั่งพับเพียบได้อย่างเดิม ทำตามที่พระอาจารย์ใหญ่แนะนำอะค่ะ บอกให้เดินแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปเองนั่นแหละ จริงค่ะ จริงจริงค่ะ เป็นเรื่องจริงค่ะ ถ้าปฏิบัติได้ใจเราถึงนะ ใจมันก็จะสงบแล้วมันก็จะดีกับหลายๆเรื่อง มันจะส่งผลทั้งหมดเลย ต่อระบบร่างกายการกินการอยู่ของเรา เราจะทำใจได้ อย่างโรคเบาหวานเนี่ย ขอพูดคำหยาบนะ เกิดจากตะกละ เพราะเป็นเบาหวานชนิดที่2 ไม่ใช่ชนิดที่1 ถ้าชนิดที่1นี่มันต้องฉีดยาอย่างเดียว ชนิดที่2นี่เหมือนว่าเกิดจากการกิน ถ้าเรางดการบริโภคของที่มันไม่จำเป็นออกไป อย่างเช่นพวกขนมของขบเคี้ยวของหวานออกไปเนี่ย ตัดออกไปให้มันแบบเหลือน้อยๆหน่อย ทานได้บ้างแต่น้อยหน่อยเนี่ย มันจะดีกับตัวเรา กราบขอบพระคุณอาจารย์มากที่แนะนำสิ่งดีๆสำหรับ พวกเราชาวบัณฑิตารามค่ะ